หนึ่งกับศูนย์อย่างเงี้ยฮะพุทธท่านบอกเมื่อวานนี้หนึ่งกับศูนย์ แยกให้มันออก
แยก แยกอารมณ์จิต แยกเวทนาแยกเจตสิก หนึ่งให้เหลือศูนย์ แยกสองเป็นหนึ่งแยกจาก สองให้เป็นหนึ่ง จนกระทั่งแยกเป็นแล้วก็ไปแยกหนึ่งกับศูนย์ จากหนึ่งให้เป็นศูนย์
ถ้าเป็นศูนย์แล้วก็ต้องมาอ่านศูนย์ทับล้านอีก
อุตกลาน ผู้บรรลุศูนย์แล้วเป็นผู้บรรลุอนัตตา ก็จะรู้จักอัตตา อันไม่มีประมาณ
ของชาวบ้านชาวช่อง
จะรู้อัตตาแต่ไม่มีประมาณ ผู้รู้ศูนย์จบก็คือผู้รู้รอบทั่ว รู้ครบ ไอ้คำว่ารู้ครบก็คือมันรู้ว่า โอ้การวนเวียน การวนเวียนเกิดตายตายเกิดเกิดตาย พอรู้ครบก็คือว่าอ้าว จบแล้วตายตายก็ตายได้ จะเกิดก็เกิดได้ก็เกิดอ๋อตายก็ตายได้เกิดก็ตายได้ มันมันจบแล้วนี่มันครบแล้วเนี่ย อะไรก็แล้วแต่มันเกิดขึ้นมาโอ้ยมันกว่าจะตาย แล้วมันก็ตาย แต่มันไม่ตายที่มันมาเกิดอีก เกิดอีก
ก็วนอีก
ยาวกว่าเขาอีกมาตาย เกิดอีก มันก็เกิดตายอย่างนั้นน่ะ ว่าคนที่รู้จักเกิดและตายแล้วบอกทำได้ว่าอ๋อไอ้เกิดเนี่ยเหรอตายได้แล้ว ไม่ต้องเกิดอีกก็ได้เกิดอีกก็ได้ก็รู้ว่าเกิดก็ได้ เกิดอีกก็ได้ ตายไม่เกิดเลยเป็นดินน้ำไฟลมเลย ก็ได้ ก็จบเลย ความจบ นี่แหละคือจบที่ อธิบายอธิบายยืนยันอยู่เนี่ย มันจบคนจบกิจจบแล้ว ตายก็ได้เกิดก็ได้นี่จบแล้ว แต่คนมันตายแล้วมันไม่ไม่รู้จักจุดมันตายไม่ได้มันมีต้องเกิดอีก
มันไม่ตาย
เพราะว่าวิบากมันต้องพาเกิดกิเลสต้องพาเกิดอีกมันดับกิเลสไม่ได้เหตุพาเกิดคือกิเลสมันดับไม่ได้ มันดับไม่ได้มันต้องเกิดเองอยู่นั่นน่ะ
ไม่ได้ดับเหตุ
ไม่รู้กี่ล้าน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 ชาติ แล้วก็มันจะมีแต่เพิ่ม มันได้ จนกระทั่งมาพูดทำได้ จึงเรียกตรงนี้ว่าจบกิจ จะไปบอกว่าจบอะไรก็ไม่ได้จบอะไรจบเกิดจบตาย จบกิจ
จบกิจ
นะจบกิจของการที่จะ จิตวิญญาณของคนนี้คนพวกนี้ทำจิตวิญญาณของตนเองให้ จะจะตายก็ได้จะเกิดก็ได้ ได้เป็นสามในนะ นะ เกิดก็ได้ ตายก็ได้ ไม่ตายไม่เกิดก็ได้ จบเลยไม่ตายไม่เกิด เกิดก็ได้ เกิดขึ้นมามันก็ไม่มีทุกข์อีกแล้ว ก็ดับเหตุแห่งทุกข์เป็นแล้ว ตายก็ได้แล้วมันก็ต้องตายคนเราไม่มีใครอยู่ค้ำฟ้า
ไม่ต้องทำมันก็ตาย
ตายก็ต้องตาย ตายแล้วจะเกิดมาอีกก็ได้ไม่เกิดอีกก็ได้นี่อันนี้สาม จบแล้วนี่ เป็นปัญหาใหญ่ของ เชื้อชีวิต เป็นปัญหาใหญ่ของจิตนิยาม นี่แหละพระพุทธเจ้าท่านตรัสรู้ ปัญหาใหญ่ของจิตนิยามอ๋อ มันทำเสร็จแล้วนี่ ทำเรื่องจิตนิยามของตนเองเสร็จแล้วนี่ นี่จบกิจแล้วเสร็จแล้ว ก็จะอยู่ไปดีทีนี้ อยากอยู่อยากมีทุกข์คุณก็อยู่ไปเองที่โง่ แต่ทำได้แล้วเกิดอีกก็ไม่มีทุกข์ก็อยู่ยังไม่มีทุกข์
แต่ก็ยังไอได้นะ
อืม
<laughs>
หรือทีนี้จะตายตายแล้วก็วนอีกตายแล้วก็เกิดอีกตายแล้วเกิดอีกก็ได้ก็ไม่มีทุกข์อีก
ดีขึ้นเรื่อยๆด้วย
อ่า จะตายเลยทีนี้ตายสลายเป็นดินน้ำไปเลยก็ได้ มันเลิกจิตนิยามได้เลย เพราะธรรมดามันทำไม่ได้คนเราทำไม่ได้ ศาสนาเทวนิยมมันไม่ไม่มาพูดเลย เขาไม่รู้เรื่องหรอกเรื่องนี้ไอ้ตายเกิดเขาไม่ตายแล้วก็ไปอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าก็คืออวิชชา พระเจ้าคืออวิชชาตายแล้วก็ไปอยู่อวิชชา แล้วก็ไม่รู้ตัวเองก็มาเกิดใหม่อีกแต่บอกว่าตายอีกทีก็ไปอยู่กับพระเจ้า แล้วก็เกิดใหม่แต่เขาไม่รู้ว่าเขาต้องเกิดใหม่ แล้วก็พวกพวก เพิ่มวิบากเติมเข้าไปแต่ละชาติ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 
ก็เลย แล้วเมื่อเมื่อไหร่จะพ้นก็ต้องมาเจอ
ต้องมาเจอพระพุทธเจ้าต้องมาเจอศาสนาพุทธแล้วก็มีทางออก
เจอมาเจอ
สามารถที่จะเลิกเกิดเลิกตาย สามารถที่จะตายและสลายไปเลยเลิก เลิกกันจริงๆเลยเลิก กิจการความเป็นสัตว์ กิจการความเป็นจิตจิตนิยามความเป็นจิตวิญญาณเลิกเลยเลิกกิจการ ไม่เป็นแล้วจิตวิญญาณ เป็นดินน้ำไฟลมไปเลย
เมื่อวานพระท่านขยายไอ้ตรง มหาพูดมีรากพืชอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อืม
เป็น อะไร
ไม่ใช่มีหาพูด
เอ่อ
พุทธคามกับพีจคาม
ภูตคามภูตคามเนี่ย มีอะไรแต่เง่าแต่หัวแต่พืช
อืม
ถ้าเป็นพีชคามก็ขึ้นมาข้างบน
อืม
เป็นหรือเป็นพวกจุลินทรีย์ ไม่ใช่
จุลินทรีย์เป็นชีวะแล้วนี่ฮะ
ยังไม่เป็นจุลินทรีย์
เป็นพืชยังไม่เป็นจุลินทรีย์
เป็นพืช
เป็น
อุตคาม
ต้องเริ่มต้นจุลินทรีย์เข้าไปก็ต้องไปเป็น
อุตคามก่อนก่อนจะเป็นพืช
ปานะ
ปานะ
น้ำปานะ
ปานะ เจตพูดยังไม่ใช่จุลินทรีย์ทีเดียวเลย
เป็นอะไรคะเป็นเซลล์
มันมันกึ่งมันกำลังจะเป็นตัวเชื่อมของ เอ่อพีชคาม ภูตคามพีชคามเจตพูด
มันมีจุลินทรีย์พวกเห็ดราพวก
อ่า
อืม
เชื้ออะไรมันก็มี
เออ
ระดับเซลล์นี้เซลล์เล็กๆเซลล์ก็ปานะ
มันไม่ไม่ยังไม่เป็นสัตว์เป็นเป็น
อืม
ใช่ไหมคะ
เป็นพืช
ใช่แล้วก็ปานะ เจตพูด ปานะ
อ๋อเจตะแค่เหมือน
ใส่องค์ประกอบเข้าไป ร่างนี้ ใส่องค์ประกอบให้มัน
เออ
คนเรานี่นะ ถ้ามันกินไม่อร่อยแล้วจริงๆเลยนี่นะ มันก็ไม่อยาก กินไม่อร่อยมันก็ต้องพยายาม กินเข้าไป กินเข้าไป แม่มันเมื่อยจริงๆ ไอ้กินไม่อร่อยมันก็ไม่ไปเท่าไหร่ อายุสังขารหมดแล้ว แล้วเราก็ลากอายุสังขารไปอีกเนี่ยลากไปก็ต้องเติมอาหารให้มัน เพื่อจะได้อยู่ต่อไป คิดดูสิว่ามันจะยากขึ้นไปอีกเท่าไหร่ มันเป็นอาจินไตยเป็นมัน พวกเราก็ฟังพอรู้เรื่องพอเข้าใจข้างนอกก็จะไม่รู้เรื่องหรอกความรู้สึกว่าแล้วจะรู้สึกยังไง ก็กินก็กินโอ้โหมันอร่อยอร่อยนี่ไม่ใช่อดกินได้ไงดีไม่ดีกินจนกระทั่งท้องแตก
เราต้อง
ท้องเป่งเลย
ยากกว่าทำให้ตาย
นะ
ยากกว่าทำให้ตาย
อะไร
ยากกว่าทำให้ตาย
ยากกว่าทำให้ตาย ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็น
ทำให้เป็นยากกว่าทำให้ตาย
ตาย
ทำให้ตายก็ไม่หยุดกินไงฮะ
อ่า
อย่างพ่อท่านยังพยายามกินได้
หยุดกิน
โยมพ่อผมอ่ะ
นั่นน่ะ
พอไม่อร่อยแล้วไม่เอาเลย
อืม
กินไม่ได้เลย
ผมว่ามันไม่อร่อยมันนานอ่ะ แต่ตอนอาการมันไม่อร่อยมันก็ไม่เท่าไหร่ มันสังขารมันลากมามากๆลากอายุไขมาก อันนี้เนี่ยมันยิ่งไม่อร่อยหรือว่ามันกินจะยากอ่ะมันจะ มันฝืนมันลำบาก
เพราะท่านมีสองอย่างเลยคือเพราะท่านไม่มีกิเลสเรื่องความอร่อยหนึ่ง แล้วก็ พอชราลงอ่ะ ประสาทสัมผัสอะไรเสื่อมพวกนี้มันก็ มันไม่รับ
อวัยวะมันไม่รับ
รับรับอยู่มันมันไม่ไม่ไม่เสื่อมหรอกมันรู้
อวัยวะมันเสื่อมด้วย
มันมีตัวไอ้สันฉันทะช่วยไม่ใช่เหรอ
นะ
มีตัวฉันทะตัวยินดีช่วย
<laughs> ตัวฉันทะ
ตุ้นด้วย
พยายาม
ตัวพยายาม
แม่มันพร่องหมดแล้วฉันทะตอนเนี้ย
แต่คนที่เขาไม่รู้แล้วไม่มีตัวยินดีตัวที่จะ มันคนละเรื่องกันเลยเขา
ก็นั่นแหละก็ต้องอยู่ที่ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา ถึงมีเนื้อมีหนังอยู่เนี่ย มีมังสาอยู่เนี่ย <laughs> วิมังสา เนื้ออย่างยิ่ง
คนทั้งโลกเขาบางทีเขาก็ไม่อยากอยู่แต่มันไม่ตายให้ก็มีนะ มันไม่ยอมตายมันทรมานอยู่นั่นนะ
ใช่
หาทางออกไม่ได้อย่างที่พ่อครูว่า
ประมาณครับ อยากจะตายไม่ตาย
อยากจะตายไม่ไม่ไปที่
ไปไม่เป็น
อืม
ไม่เต็มที่
อยากจะตายยากจะตายหากเราปั้นทรายมาเป็นแผ่นทอง
ฟ้าผ่า ก็เวลาไปเชื่อมกับคนข้างนอกอะค่ะนึกถึงเพลงนี้มากเลยโอ้โหยากจังเลยอะ
พวกมักง่าย
เราจะคุยยังไงให้เขาแบบ
เพลงนี้เดิน อยู่ที่ นครปฐมเดินบิณฑบาต แต่งบน
อืม
ฝาบาท
พระบาท
เสร็จเพลงเลย
โอ้โห
อืม
อยากจะตายเนี่ย
แต่งเสร็จเพลงเลย
โอ้โหแค่บิณฑบาต
บิณฑบาต
นะเดิน
แค่เจ็ด
หากเราปั้นทรายให้เป็นแผ่นทองเนี่ยนะ
บิณฑบาตที่นครปฐมโอ้โหกว่ามันจะถึง กว่ามันจะมา
บิณฑบาตไปด้วย
ถึงบิณฑบาตไปแต่งไป
เก็บเอาฟ้ามารวมกันปั้น
จบเพลงเลย
ต้องถม
แล้วอะไร
กอง
นี่บินบิณฑบาตไกล
นะ
ก่อ
ใช่ไหม
แล้วอะไรบันดาลใจคะ
ภูเขาให้
ไปไกล
ไม่รู้ว่ามันขึ้นมาก็แต่ง
โอ้โห
แล้วเขียนไปบนฟ้าบาท
เพราะว่าดูเหมือนยากจังเลย
แต่งเนื้อเลือกทำนอง
น้อยเลย
ทั้งเนื้อทั้งทำนอง
โอ้ได้เลยฮะ
โอ้ทำนองด้วย
พร้อมกันเพลงนี้แต่งทั้งเนื้อทั้งทำนองพร้อมกัน
อยากจะตายนี่ขึ้นมาเลยหากเราปั้นทรายให้เป็นแผ่นทองขึ้นมาเลยโอ้
อ่า อ่า
เก็บเอาฟ้ามารวมกันปั้นกอง ก่อเพาก่อภูเขาเป็นโขดหิน
คน คนร้องไม่ได้ไม่เห็นเอาเพลงนี้ที่อยู่ใน
แต่เพลงนี้ร้องง่ายกว่าเพลงอื่นแล้วนะเนี่ย
เหรอ
รู้สึกว่า
ไม่เห็นก็เอามาร้อง
มันทำนองมัน
แต่งจบเนี่ยกลับ
มี
ธรรมดาดี
ถึงถึงวัดหรือยังครับเนี่ย
มีอยู่ในนะ
นะ
ตอนแต่งแต่งจบแล้วกลับถึงวัดยัง
นะ ถึงว่าเอามากล่าวอีกหน่อยนึง
โอ้ย ปฐมโศกมันเดิน
เดินสายบิณฑบาต
ก็อีก
เดิน
ปฐมตะวัน
คราว
ไกล
ไกลนะ
อีกหน่อยนึงก็เป็น
เดินไกล
เดินไกลน่าดูแต่ก่อน
เพลง
ภูฟ้าผาน้ำ
ถูฟ้าผ่า
ไม่ไม่ภูผาฟ้าน้ำ
ไม่ใช่ภูผาฟ้าน้ำภูฟ้าผาน้ำที่พวันเขาบอกว่าภูผาฟ้าน้ำไม่ใช่
ถูกป่ะ
ก็สิ่งที่พ่อครู
ภูผาผาน้ำ
พ่อครูสอนเนาะพยายามสอนมากเลยสอนให้พวกเรารู้จักโลกุตระ
อืม
เวลาทำอะไรกับคนข้างนอกก็เลยคิดว่าโอ้โหพ่อครูยังพยายามสอนเราอย่างนี้เลย
อืม
คือทำ
เราก็
ทำน้ำให้เป็นเขา
ยาก
เป็นไปไม่ได้
ทำภูที่มันอยู่บนดินนี่ให้เป็นฟ้า ทำน้ำให้เป็นผาเป็นเขา ทำน้ำน้ำเป็นแท่งผาแข็ง
ปั้นไม่ได้
ไม่ทำยังไง
ปั้น ปั้นคุณธรรมให้คน
ปั้น ปั้นอะไรต่อ ต่อมา ฟ้าปั้น
ปั้นลม
ปั้นลมให้เป็นเสาปั้นลมให้เป็นเสา
เป็นเสา
ปั้นลมให้เป็นเสาตั้งอย่างลงไป
ปั้นคุณธรรมให้คน
ปั้นลม
ดินน้ำลมไฟ เหลือแต่ไฟยังไม่ได้ปั้น
จบพอดี บิณฑบาตจบพอดีด้วยทั้งเนื้อทั้งของหอม
ปั้นไฟปั้นไฟให้เป็นน้ำแข็ง ไปปั้นไฟให้เป็นน้ำก็ยากแล้วเป็นน้ำแข็งอีก
เหมือนเหล่าผู้รู้
เหมือน
ปั้นดูภูมิสูงส่ง
ปั้นปั้นภูมิดูสูงส่งชวนหลงเป็นของง่าย
ชวนหลงเป็นของง่าย
ความรู้มอมเมาจิต
ความรู้มอมเมาจิต
เกิดเป็นพิษมากมาย
เกิดเป็นพิษมากมาย
ปรัชญาหลากหลาย
ปรัชญาหลากหลาย
ปรัชญาหลากหลายคล้ายกัน ปั้น
รู้มากก็เมา
ผา
รู้มาก
ปั้นผา
สุดยอด
ก็เมา
ให้
อืม
ตัดรอดไม่ได้เมา
รู้มาก
<laughs> เป็นพิษอีก
อืมปั้นอะไรต่อจนจบ ปั้นภูฟ้าปั้นผา
รู้มากแล้วก็
ลืมหมดแล้ว
เรามันก็ อยากจะให้คนอื่น
ฟังดีกว่าฟังฟังใครร้องเนี่ยเออ
อืม
สุเทพร้องอ่ะ
อืม หลายคนลองหลายเวอร์ชัน
อยากจะตายหากเราปั้นทรายให้เป็นแผ่นทอง เก็บเอาฟ้ามารวมกันปั้นกอง ก่อภูเขาเป็นโขดหิน หรือยิ่งปั้นผาน้ำให้ยืนค้ำอยู่คู่ธานิน นั้นไม่ได้ยินว่าเป็นไปได้ ใช่ง่ายได้ หากเอาน้ำลายปั้นเป็นบ้านเมือง ก็คงหลงตามด้วยความหมดเปลือง เฟื่องฟูรู้จนไม่ไหว เหมือนปั้นลมแล้วหวัง ให้เป็นเสาตั้งอย่างลงไป นั้นแน่ว่าใครหวังไปเปล่าได้ เหมือนโลกของเราผู้รู้ ปั้นภูมิดูสูงส่ง ชั่วลงเป็นของง่ายความรู้มอเมาจิต เกิดเป็นพิษมากมายปรัชญาหลากหลายคล้ายกัน ปั้นภูฟ้าปั้นผาน้ำพ้นนั้นเป็นเช่นใด ปั้นภูมิสูงมาฆ่ากันเข้าไปไล่กันถึงจึงบิดผัน คล้ายค่าความคิดสูงจึงจูงโลกสู่บาลัยกันเพราะไม่ปั้นคุณธรรมให้คน เหมือนโลกของเราผู้รู้ ปั้นภูมิดูสูงส่งชั่วลงเป็นของง่ายความรู้มอเมาจิต เกิดเป็นพิษมากมายปรัชญาหลากหลายคล้ายกัน ปั้นภูฟ้าปั้นผาน้ำพ้นนั้นเป็นเช่นใด ปั้นเพียงรู้ไม่ปั้นทำใส่ใจ โลกจึงถึงที่แค่ฝัน หลงแต่ความรู้ใส จึงพาให้สุดตรงดึงดังนั่นแหละปัญญานิยมนั่นเอง ยำยำ อืมไม่ได้ เจ้าหลู หาเสร็จแล้วที
ตั้งแต่พศสองห้าเก้าเหรอ โอ้ห้าเก้านี่มันหกหนึ่งแล้ว
ยังไม่ได้เกิดเลย
ตอนนี้มันโตแล้ว
หกหกแล้วอ่ะ
คนน้องเป็นสาว
เป็น
ตอนนั้นสมุนพระราม
เป็นสาวแล้ว
โตแล้ว
เป็นสมุนพระรามอ่ะ
ไม่ตอนนี้ตอนนั้นเป็นสมุนพระรามอยู่
สมุนพระราม
นี่มันห้าเก้า
มันหกเจ็ดปีแล้วอ่ะ
ยังบวม
เจ็ดปีแล้ว ป่านนี้มันชะลูดแล้ว
ไปเรียนข้างนอก
ยังค่ะเรียนอยู่ค่ะ
รู้
ฮะ
เรียนอยู่ค่ะ
เรียนอยู่ที่นี่เหรอ
มสี่อยู่มสี่อยู่
เรียนข้างนอกค่ะ
ข้างนอก
มสี่
รู้นิ่มเสมอ
จบมสามแล้วไปเรียนมสี่ต่อข้างนอก